สวัสดีค่ะเอค่ะจากช่องเอทาโร่วิถีคนวัยเก๋านะคะ คลิปนี้เดี๋ยวเอจะพามาสักการะเสด็จเตี่ยนะคะ ที่กรมหลวงชุมพรนะคะ ด้านหลังค่ะ กดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งตามไปด้วยนะคะ เสียงประทัดดังลั่นมากเลย ศาลเสด็จ
ศาลกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์นะคะ ท่านเป็นพระบิดาแห่งกองทัพเรือนะคะบริเวณศาลนี้จะตั้งอยู่ที่หาดทรายรีนะคะ ห่างจากตัวเมืองชุมพรประมาณ 20 กิโลเมตรนะคะ มีด้วยกัน2ศาลค่ะที่เห็นอยู่นี่คือศาลปัจจุบันนะคะ ส่วนศาลเดิมนะคะ ซึ่งอยู่ใกล้ๆกันก็จะเป็นพระตำหนักที่เคยเป็นที่ประทับของท่านค่ะ ขับรถเข้ามาด้านในเลยนะคะ จะเจอเรือรบหลวงชุมพรก่อนเลยค่ะ
ข้างหลังนี้เป็นเรือหลวงชุมพรนะคะ
เรือรบหลวงชุมพรนะคะ ปลดประจำการในปี 2523 ที่ผ่านมานะคะ ก็เป็นจุดที่ถ่ายรูปสำหรับนักท่องเที่ยวที่มาค่ะ ขับรถขึ้นมาจอดด้านบนได้เลยค่ะ มีที่จอดรถพอสมควรนะคะ แล้วก็มีจุดคัดกรองโควิดด้วยนะคะ ไม่ต้องนำเครื่องสักการะมานะคะ ที่นี่มีจำหน่ายพร้อมค่ะ บริเวณหน้าศาลนะคะ จะเป็น outdoor หมดเลยนะคะ เพราะฉะนั้นก็เตรียมอุปกรณ์กันแดดมาให้พร้อมนะคะ เดี๋ยวไปดูด้านหน้ากัน ศาลใหม่นี้สร้างขึ้นเมื่อพ.ศ. 2517 นะคะ ตั้งอยู่บนภูเขาหันหน้าออกสู่ทะเลค่ะ การออกแบบของตัวศาลนี่จะทำให้เหมือนอยู่บนเรือรบหลวงพระร่วงค่ะ ในส่วนนี้นะคะ นักท่องเที่ยวแล้วก็ประชาชนนะคะจะขึ้นไปกราบไหว้ขอพรต่อรูปปั้นสำริดของพระองค์ท่านค่ะ ครอบครัวของน้องโป้งนะคะ ได้ถวายพานพุ่มกุหลาบแดงนะคะสามารถอัญเชิญพานพุ่มนี้ทางด้านในศาลได้เลย แล้วก็มาปิดทองที่องค์สำริดองค์เล็กทางด้านหน้าของศาลค่ะ
ใครมาแก้บนที่กรมหลวงชุมพรก็ส่วนมากก็จะเป็นดอกกุหลาบนะครับ แล้วก็ผลไม้ แล้วที่สำคัญก็คือประทัดเมื่อก่อนยิงปืนกันแต่ว่าตอนนี้ที่ห้ามยิงปืนก็จุดด้วยแต่ประทัด
ไปจุดประทัดสักการะท่านค่ะ มีเลขเด็ดจากในกล่องด้วยนะคะ จริงๆเราสามารถให้เจ้าหน้าที่มาจุดให้นะคะ แต่น้องโป้งก็อาสาที่ไปจุดเอง เพื่อถวายการสักการะสูงสุดค่ะตามวิถีของชาวไทยค่ะ ได้เลขเด็ดมาแล้วก็ต้องไม่รอช้ากราบไหว้ขอพรกันแล้วนะคะ ก็ออกมายืนชมวิวบริเวณที่คล้ายหัวเรือรบนะคะ จะมองเห็นหาดทรายรีและท้องทะเลสีสวยงามของจังหวัดชุมพรค่ะ
ค่ะเดี๋ยวเราก็จะเดินทางกลับกรุงเทพแล้วนะคะ ชอบคลิปนี้นะคะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งติดตามไปด้วยนะคะ มาเที่ยวชุมพรกันนะคะ
สวัสดีค่ะ